สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิตอยู่ถึงปัจจุบันเนี่ยมันจะมีตัวอะไรกันบ้างนะแล้วทำไมรูปหัวใจเนี่ยถึงเป็นแบบนี้ ส่วนโรงแรมที่มีห้องเยอะที่สุดในโลกเนี่ยจะเป็นโรงแรมของที่ไหนกันนะแล้วทำไมผู้ชายเนี่ยถึงต้องตัดผมสั้น ว่าเดี๋ยวผมจะมาหาคำตอบมาเล่าให้ฟังกันดีฟ้า ก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับช่องคนเงา Aricano ของเจมส์ Aricano นะจ๊ะ ก็กลับมาแล้วนะครับวันนี้ วันนี้ก็เราก็มาอยู่กับรายการประจำแล้วก็เหลือแค่รายการเดียวของเราแล้วนะครับก็คือรายการมันเป็นยังไงรายการที่ผมเนี่ยนะครับผมจะมาหาความรู้ทุกอย่างที่คนอยากรู้นะฮะว่าเป็นยังไงกันแน่นะจ๊ะ ส่วนใครนะครับผมที่มีคำถามอะไรอยากจะถามผมมานะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาหาให้แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ตอบเมนต์แล้วนะแล้วก็ใครนะครับผมที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ให้ผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะโอเคไม่ต้องชักช้าลีลาไปเรื่องแรกของวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องแรกของวันนี้นะจ๊ะมีบุคคลที่สายคนแรกนี่นะครับผมเขาได้ถามมาว่าพี่ครับผมขอสัตว์ดึกดำบรรพ์หน่อยครับ ขอสัตว์ดึกดำบรรพ์เลยครับซึ่งสัตว์ดึกดำบรรพ์เนี่ยนะครับผมมันก็มีหลายชนิดมากๆเลยนะเว้ยงั้นเอางี้ดีกว่าเอาสัตว์ดึกดำบรรพ์น่ะที่มันยังมีชีวิตอยู่ถึงปัจจุบันดีกว่าครับเอางี้ดีกว่าอย่างนี้เนี่ยมันจะได้แบบว่าไม่ต้องเยอะมากไงงั้นผมเอามาสัก5อันดับละกันนะครับผมสำหรับสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกของเรานะจ๊ะอันดับที่5นะครับผมก็คือปลาแลมเพ ซึ่งเกิดในช่วงดีโวเนียตอนปลายนะครับโดยพวกมันนี่นะครับผมมีชีวิตอยู่บนโลกมานานมากถึง 419.2 ล้านปี อยู่มาโคตรนานนะและนี่ก็คือฟอสซิลของมันนะครับที่เราค้นพบมานะฮะแล้วก็มาที่4ดีกว่านะครับผมก็คือแมงดาทะเลซึ่งเกิดในช่วงยุคออโดวิเชียนโดยเจ้าแมงดาทะเลนี่นะครับผมมีชีวิตอยู่บนโลกของเราอะนะมานานมากถึง 485.4 ล้านปีที่แล้วอ่ะ อยู่มาโคตรนาน และนี่คือซากฟอสซิลของมันนะครับผมที่มนุษย์เราค้นพบนะฮะแล้วก็มันที่สามดีกว่าก็คือแมงกะพรุนซึ่งเกิดในช่วงยุคแคมเบรียนนะครับโดยเจ้าแมงกะพรุนนี่นะครับผมอยู่บนโลกของเราอะนะมานานมากถึง505 ล้านปีที่แล้ว อยู่มาอย่างนาน และนี่คือฟอสซิลของมันนะครับของเจ้าแมงกะพรุนนะจ๊ะแล้วก็มาอันที่2ดีกว่านะครับผมก็คือเจ้าฟองน้ำซึ่งเกิดในช่วง EDA คารันโดยมันนี่นะครับผมมีอายุอยู่บนโลกนะครับมานานมากถึง635 ล้านปีที่แล้ว อยู่มาอย่างนาน <laughs> แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมภาพมันแบบว่าไม่ต่อเนื่องกันนะเป็นเพราะว่าผมถ่ายมันเนี่ยลืมถ่ายอันดับที่2ครับผมผมข้ามไปอันดับที่1เลยนะฮะ <laughs> ผมลืมฉายอันที่ 2เลยกลับมาแก้ใหม่นะครับมันก็เลยว่าภาพไม่ต่อเนื่องนะขออภัยด้วยนะจ๊ะ อ่ะอันนี้คือฟอสซิลของเจ้าฟองน้ำนะจ๊ะมาแล้วก็มาอันดับที่ 1 ดีกว่านะครับผมสำหรับสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิตอยู่ถึงปัจจุบันนะครับก็คือตัวไซยาไนด์แบคทีเรียซึ่งเกิดในช่วงแรกๆของโลกเลยแหละครับเพราะว่าพวกมันเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสัตว์ชนิดแรกของโลกเลยเว้ยไซยาไนด์แบคทีเรียเนี่ยโดยพวกมันนี่นะครับผมมีชีวิตอยู่มานานมากถึง 3,500 ล้านปีที่แล้วอ่ะ อยู่มาอย่างนาน <laughs> ไม่นานได้ไงเพราะว่ามันเนี่ยนะครับผมเป็นแบบว่าสิ่งมีชีวิตชนิดแรกของโลกเลยแหละครับไอไซยาไนด์แบคทีเรียเนี่ยผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะ และนี่คือฟอสซิลของมันนะครับก็น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับผมสำหรับสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่อยู่มานานถึงปัจจุบันนะจ๊ะแต่ถ้าถามว่าคนเราล่ะเกิดมาในช่วงไหนมันก็แบบว่าแบ่งได้ยากนะครับเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีแบบว่าหลายๆช่วงมากๆอ่ะ เอาถ้าแบบว่ามนุษย์เราเนี่ยเริ่มแยกออกมาจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแบบชนิดอื่นๆนะเริ่มแยกมาในช่วงแบบว่า85ล้านปีที่แล้วแหละครับ ส่วนมนุษย์ยุคใหม่นะที่แบบว่ามนุษย์แบบคล้ายๆเราอ่ะกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ 5-8 แสนปีที่แล้วเองเว้ยมนุษย์เราอะนะเรียกได้ว่าเป็นแบบสัตว์สายพันธุ์ใหม่ของโลกเลยก็ว่าได้นะเรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ของโลกเลยแหละครับ ขนาดเป็นน้องใหม่ของโลกเนี่ยทำโลกเกือบพังแล้วครับตอนนี้นะฮะ ไปไปต่อไปกันเลยดี เรื่องต่อมานะจ๊ะมีบุคคลที่สงสัยคนที่สองของนี้เนี่ยนะครับผมเขาได้ถามมาว่าพี่ครับใครเป็นคนคิดรูปหัวใจครับหมายถึงว่าใครนี่นะครับผมเป็นคนคิดค้นรูปหัวใจที่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็จากที่ผมได้ลองไปหาข้อมูลมานะครับไอ้รูปหัวใจแบบนี้เนี่ยนะครับผมปรากฏครั้งแรกๆอะนะในภาพเขียนของยุโรปตอนปลายเว้ยหรือประมาณแบบว่าช่วงแบบคริสตศตวรรษที่13อะนะซึ่งไอ้รูปหัวใจรูปนี้นี่นะครับผมมันถูกเขียนอยู่ในภาพเขียนน่ะที่พูดถึงแบบว่าการมอบหัวใจให้กันนะคือแบบสื่อถึงแบบการให้ความรักของยุคนั้นนะคือแบบการควักหัวใจให้กันนะประมาณนั้นแหละครับ เอ้าแล้วใครเป็นคนคิดค้นล่ะก็จากที่ผมได้ลองไปหาข้อมูลอีกเนี่ยมันก็บอกไม่ได้หรอกครับว่าใครเนี่ยเป็นคนคิดค้นไอ้รูปหัวใจรูปนี้ขึ้นมานะเพราะว่าแบบมันอยู่ในช่วงแบบว่าคริสตศตวรรษที่13อะนะซึ่งมันก็แบบว่า 6 7 800 ปีที่แล้วแล้วมันก็ไม่มีแบบว่าข้อมูลที่เขาบันทึกไว้หรอกครับว่าใครเป็นคนคิดค้นหัวใจรูปแบบนี้นะหาไม่เจอจริงนะครับส่วนแล้วถ้าถามว่าพี่แล้วทำไมถึงเป็นรูปหัวใจแบบนี้ล่ะไม่ใช่แบบว่ารูปหัวใจแบบเหมือนของเราใช่ไหมที่แบบเป็นแบบรูปหัวใจจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่รูปหัวใจแบบนี้อ่ะก็จากที่ผมได้ไปหาข้อมูลมาอีกก็คือช่วงยุคสมัยนั้นเนี่ยนะครับผมคนเราอ่ะนะยังไม่รู้เลยว่าหัวใจจริงๆของเราเนี่ยมันมีรูปแบบเป็นยังไงเว้ยเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าสมัยก่อนนู้นเนี่ยนะครับผมมนุษย์ของเราเนี่ยมันมีกฎด้วยคือการผ่าศพชำแหละศพเนี่ยหรือการแบบว่าสำรวจศพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเว้ยคือแบบมันเป็นสิ่งที่เขาต้องห้ามเลยนะครับคือการแบบว่าผ่าศพคนหรือแบบศึกษาเกี่ยวกับศพคนนะ มันเลยทำให้คนเราในยุคนั้นเนี่ยนะครับผมไม่ทราบว่าหัวใจของคนเราจริงๆเนี่ยมันเป็นรูปแบบไหนเว้ยซึ่งคนที่คิดค้นหัวใจรูปนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเขาก็แบบว่าจินตนาการมันขึ้นมาแหละครับ คือเขาว่าไม่รู้ว่ารูปหัวใจจริงๆเนี่ยมันเป็นรูปยังไงนะเขาเลยแบบว่าจินตนาการขึ้นมาจากความคิดของเขานะครับมันเลยทำให้เป็นหัวใจรูปแบบนี้แหละครับ และก็ไอ้รูปหัวใจแบบนี้เนี่ยนะครับผมมันก็แบบว่าถูกใช้เรื่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนกระทั่งในแบบว่าคริสตศตวรรษที่15นะมีการกำเนิดไพ่ขึ้นมาใช่ปะล่ะและเขาก็ได้นำรูปหัวใจรูปนี้นี่นะครับผมไปใส่ในไพ่เว้ยมันเลยทำให้รูปหัวใจรูปนี้นี่นะครับผมแบบว่าแพร่กระจายไปทั่วโลกเลยแหละครับนั่นแหละมันเลยทำให้คนทั้งโลกนี่นะครับผมรู้จักรูปหัวใจรูปนี้แหละฮะ แล้วก็ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันแหละครับ นั่นแหละอันนี้ก็คือข้อมูลที่ผมหามาได้ทั้งหมดแล้วก็มาสรุปให้ฟังนะครับผมสำหรับว่าทำไมรูปหัวใจเนี่ยถึงเป็นแบบนี้นะครับส่วนใครเป็นคนคิดค้นเนี่ยผมก็หาไม่เจอจริงๆเว้ยเพราะว่ามันเกิดมานานมากๆแล้วว่ามันก็แบบว่าบอกไม่ได้หรอกครับว่าใครเป็นคนคิดค้นนะไปเรื่องต่อไปกันเลยดีฟ้าว เรื่องต่อมาอีกแล้วนะจ๊ะมีบุคคลที่ต้องสายคนที่3ของนี้นี่นะครับผมเขาได้ถามว่าโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดของโลก โรงแรมที่มันใหญ่ที่สุดในโลกกันเลยครับจากที่ผมได้ลองไปหาข้อมูลมานะครับผมก็หาไม่เจอแบบว่าโรงแรมไหนนะเป็นโรงแรมที่มันใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะผมหาไม่เจอจริงนะครับแต่ว่าผมเจอแต่แบบว่าโรงแรมที่มีห้องเยอะที่สุดในโลกเว้ยคือแบบโรงแรมที่มีห้องพักเยอะที่สุดในโลกอะนะงั้นผมก็ขอเอาอันนี้แทนแล้วกันนะครับเอามาสัก5อันดับเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมสำหรับโรงแรมที่มีห้องเยอะที่สุดในโลกของเรานะจ๊ะมาแล้วก็มาอันดับที่5ดีกว่านะครับผมก็คือโรงแรมอิสไมโลโวโฮเทลที่ตั้งอยู่ที่ประเทศรัสเซียนะครับโดยโรงแรมนี้นี่นะครับผมมีห้องพักทั้งหมดอยู่ที่ 5,000 ห้องเลยทีเดียวเชียวอ่ะ โคตรเยอะเรียกได้ว่าจุคนได้เป็นหมื่นๆคนเลยแหละครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 4 ดีกว่านะครับผมก็คือโรงแรมเดอะรอนดอนเนอร์มาเก๊าที่ตั้งอยู่ที่เกาะมาเก๊าแหละครับผมตามชื่อเลยนะ แล้วก็มีอีกโรงแรมหนึ่งก็คือโรงแรมอาบาเอลเบดนะครับที่ตั้งอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะฮะเรียกได้ว่าอันดับที่ 4 นี่นะครับผมมี2โรงแรมได้อันดับที่ 4 คู่เลยเว้ย เพราะว่าทั้ง2โรงแรมนี่นะครับผมมีห้องทั้งหมดอยู่ที่ 6,000 ห้องเลยอ่ะโอ้โห โคตรเยอะนะฮะแล้วก็มาที่ 3 ดีกว่านะครับผมก็คือโรงแรม MGM Grand Las Vegas ที่ตั้งอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละครับ โดยโรงแรมนี้นี่นะครับผมมีห้องพักทั้งหมดอยู่ที่ 6,852 ห้องเลยทีเดียวเชียวอ่ะ อย่างเยอะนะจ๊ะมาไม่ต้องช้าลีลามาถึงอันดับที่ 2 ดีกว่านะครับผมสำหรับโรงแรมที่มีห้องพักเยอะที่สุดในโลกนะฮะก็คือโรงแรม The Venetian Resort ที่ตั้งอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าควง2อันดับคู่เลยแหละครับผมสำหรับสหรัฐอเมริกานะ โดยโรงแรมนี้นี่นะครับผมมีห้องพักทั้งหมดอยู่ที่ 7,092 ห้องเลยอ่ะโอ้โหอย่างเยอะนะฮะมาแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ดีกว่านะครับผมสำหรับโรงแรมที่มีห้องพักเยอะที่สุดในโลกของเรานะจ๊ะก็คือโรงแรม First World Hotel ที่ตั้งอยู่ในประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านเราเองนี่แหละครับ โดยโรงแรมนี้นี่นะครับผมมีห้องพักทั้งหมดอยู่ที่ 7,351 ห้องเลยทีเดียวเชียว และโรงแรมแม่งโคตรเทพเป็นสีรุ้งเลยแหละครับ อย่างเฟี้ยวนะฮะนี่แหละครับผมก็คือโรงแรมนะครับที่มีห้องพักเยอะที่สุดในโลกของเรานะจ๊ะแล้วก็โรงแรมในไทยของเราเนี่ยมันก็มีติดอันดับด้วยนะเว้ยอยู่ที่อันดับที่10นะครับก็คือโรงแรม Ambassador City จอมเทียนนะครับที่ตั้งอยู่ที่พัทยาชลบุรีบ้านเราเองนี่แหละฮะอยู่ที่อันดับที่10นะของโลกเลยเว้ยโดยโรงแรมนี้นะครับผมของไทยเราเนี่ยนะมีห้องพักทั้งหมดอยู่ที่ 4,219 ห้องเลยเว้ยเรียกได้ว่าเยอะไม่แพ้กันเลยแหละครับประเทศเราเนี่ย ไม่ธรรมดานะจ๊ะไปเรื่องสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้กันเลยดีฟ้า เรื่องสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะจ๊ะ มีบุคคลที่สงสัยคนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมเขาได้ถามมาว่าทำไมผู้ชายต้องตัดผม ทำไมผู้ชายเราเนี่ยนะครับผมถึงต้องตัดผมใช่ไหมถึงต้องแบบว่าผมสั้นใช่ไหมก็จากที่ผมได้ลองไปหาข้อมูลมาอีกเนี่ยนะครับผมก็คือสมัยก่อนเนี่ยคนเราอะนะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะมันก็ต้องตัดผมสั้นเกือบหมดเลยเว้ยเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าสมัยก่อนนั้นเนี่ยนะครับผมคนเราอะนะการดูแลรักษาหนังศีรษะเนี่ยหรือแบบการดูแลรักษาผมอะมันยังไม่ดีเหมือนสมัยนี้เว้ยคือแบบไอ้พวกแชมพูพวกแบบครีมนวดบำรุงผมอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีราคาที่สูงอยู่อ่ะแล้วแบบไม่ได้แบบว่าหาซื้อกันได้ง่ายๆอ่ะนะมันเลยทำให้คนแบบว่ายุคนั้นเนี่ยนะครับผมต้องตัดผมสั้นเว้ยเพื่อที่แบบว่าไม่ให้แบบผมแล้วเนี่ยไม่หมักหมมใช่ปะล่ะเพราะแบบผมยิ่งสั้นก็ยิ่งแบบว่าดูแลรักษาง่ายนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ไม่แบบอับชื้นเลยแบบไม่เป็นแบบว่าเชื้อราอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะนั่นแหละนั่นแหละมันเลยทำให้คนสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าผมสั้นกันหมดเลยแหละครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะนะ แต่ว่าในยุคนั้นอีกเนี่ยสำหรับผู้หญิงที่เป็นลูกคนรวยอะนะเขาจะสามารถไว้ผมยาวได้เว้ยเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับผมมีตังค์อ่ะที่จะซื้อแบบว่าของอ่ะมาบำรุงผมไงมาแบบว่าทำความสะอาดผมไง มันเลยทำให้ผู้หญิงที่เป็นลูกคนรวยนี่นะครับผมจะมีผมยาวแบบว่าโดดเด่นกว่าผู้หญิงทั่วไปเว้ยแล้วแบบดูแบบมีสง่าราศีอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ผู้หญิงแบบว่าปกตินี่นะครับผมที่แบบว่ามีแบบรายได้ปานกลางถึงน้อยลงมาเนี่ยอยากจะไว้ผมยาวบ้างเว้ย เพื่อที่จะได้แบบว่าดูดีเหมือนกับลูกคนรวยไงมันเลยทำให้ผู้หญิงนี่นะครับผมเริ่มที่จะไว้ผมยาวเว้ยนั่นแหละคือที่มาว่าทำไมผู้หญิงนะถึงต้องไว้ผมยาวเป็นเพราะว่าอยากดูดีเหมือนกับลูกคนรวยนะครับในสมัยก่อนนะสมัยก่อนนู้นนะแล้วก็มาถึงผู้ชายเราดีฝ่าว่าทำไมผู้ชายเนี่ยถึงต้องตัดผมสั้นก็คือสมัยก่อนดีแหละสมัยก่อนเราเนี่ยผู้ชายเนี่ยนะครับผมจะเป็นเพศที่แบบว่าต้องออกไปสู้รบต้องออกไปแบบว่าหาอาหารใช่ปะล่ะมันเลยทำให้ผมของเราเนี่ยนะครับผมเป็นสิ่งที่แบบถ้ามันยาวนะเป็นสิ่งที่น่ารำคาญเว้ยแล้วก็เป็นแบบเป็นอุปสรรคต่อการสู้รบแล้วก็ต่อการล่าสัตว์แหละครับ มันเลยทำให้ผู้ชายเนี่ยนะครับผมต้องตัดผมแหละครับ นั่นแหละคือที่มาว่าทำไมผู้ชายต้องตัดผมมานะเพื่อให้แบบว่าเวลาสู้รบอย่างเงี้ยผมมันจะได้ไม่ต้องไปบังตาหรือแบบโดนศัตรูดึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะถ้าแบบเราผมยาวอะนะนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมผู้ชายเนี่ยนะครับผมต้องแบบว่าผมสั้นนะจ๊ะมันก็สืบเนื่องมาจากสมัยก่อนแหละครับแล้วก็แบบว่าสืบต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแหละฮะนั่นแหละคือที่มาของมันนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ปี 2022 แล้วใช่ไหมล่ะปัจจุบันนี้เนี่ยผมว่านะมันควรที่จะแบบว่าเลิกกำหนดได้แล้วเว้ยว่าเพศนี้ต้องผมสั้นเพศนี้ต้องผมยาวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันยุคสมัยใหม่แล้วว่าเราจะไว้ผมยังไงก็ได้มันก็เป็นสิทธิ์ของเราเลยด้วยสำหรับผมนะมันก็ไม่ได้แบบขัดหูขัดตาใครใช่ไหมเพราะมันเป็นร่างกายของเราอ่ะเราจะไว้ผมยังไงก็ได้อ่ะเพราะว่ามันตัวเราอ่ะนะครับมันไม่แบบว่ายุคสมัยใหม่แล้วล่ะครับผู้ชายเนี่ยมันก็ไม่ต้องแบบว่าไปสู้รบแล้วใช่ปะล่ะที่แบบต้องตัดผมให้มันสั้นๆอย่างเงี้ยส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาก็แบบว่าจะไว้ผมยาวก็ได้หรือว่าจะไว้ผมสั้นก็แล้วแต่เขานะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาแหละครับ คนเรามั่นใจแบบไหนเนี่ยก็ไว้แบบนั้นแหละครับผมทรงผมมานะ นั่นแหละนั่นแหละนี่เลยแหละครับผมสำหรับทำไมผู้ชายเนี่ยถึงต้องไว้ผมสั้นแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยถึงต้องไว้ผมยาวนะจ๊ะที่ผมหามาได้ทั้งหมดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะ ถ้าคุณดูจบเลยแสดงคุณเหงาใช่ไหมผมเหงาเกินเลยมาทำคลิปเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เลยละครับผมนะฮะแล้วพบกันใหม่ดีกว่านะครับผมกับรายการมันเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วนะจ๊ะบุยบุยบ๊ายบาย